สายพันธุ์อินเดีย
อังกฤษ อังกฤษ
อังกฤษเนี่ยนะ
ใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันพี่โอติดปั๊บเนี่ย เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะลงปอด
เพียง สาธุผมยังไม่ติดเลยครับ
แต่เดลต้าอินเดียเนี่ย
ครับ
ใช้เวลา สามถึงห้า วันลงปอด
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเจองูเห่ากับเจอคนอินเดียเขาถึงตีคนอินเดียก่อนเพราะอินเดียติดปุ๊บลงปอดอักเสบ สามถึงห้า วัน
ว่าทำไมเจองูเห่ากับเจอคนอินเดียเขาถึงตีคนอินเดียก่อนเพราะอินเดียติดปุ๊บลงปอดอักเสบ สามถึงห้าวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai สถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีก็กลับมาสู่ความสนใจของพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อ ประธานหอการค้าอินเดียไทยทำหนังสือถึงสถานี เรียกร้องบากบั่นบุญเลิศผู้ดำเนินรายการขอโทษหลังกล่าวพาดพิงชาวอินเดียทำให้เกิดความเกลียดชังทำนองว่าเจอคนอินเดียกับงูเห่าให้ตีคนอินเดียก่อน ในรายการข่าวข้นคนข่าวเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมนายระวีเซเกิล ประธานหอการค้าอินเดียไทยได้ทำหนังสือถึงกองบรรณาธิการสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีเพื่อเรียกร้องให้นายบากบั่นบุญเลิศประธานกรรมการบริษัทฐานเศรษฐกิจมัลติมีเดียจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออกมาขอโทษสาระสำคัญก็คือ รายการข่าวค้นคนข่าวทางสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีออกอากาศวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา ทำให้เกิดความวิตกกังวลต่อชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนื่องจากนายบากบั่นกำลังกล่าวคำพูดที่ทำให้เกิดความเกลียดชังไปยังชาวอินเดียโดยตรง โดยใช้การเปรียบเทียบที่น่ากลัวและไร้เหตุผล โดยเฉพาะคำว่า ตีชาวอินเดียก่อนตีงู ที่สื่อให้เห็นถึงความรุนแรงและการเหยียดเชื้อชาตินายบากบั่นน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างสูงแต่คำพูดของเขาที่ออกอากาศกลับแสดงให้เห็นเป็นอย่างอื่นคำพูดของเขามีผลสะท้อนกลับมาอย่างคาดไม่ถึงมีชาวอินเดียจำนวนมากอาศัยอยู่ในประเทศไทยครอบครัวหลายรุ่นเรียกประเทศไทยเป็นบ้าน ผู้คนทั่วโลกต่างรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัวเมื่อโรงเรียนและธุรกิจปิดตัวลงผู้คนต่างกังวลเกี่ยวกับสุขภาพครอบครัวหน้าที่การงานและอนาคตของพวกเขา ความกังวลทั้งหมดเหล่านี้มีเหตุผลและแน่นอนว่าความกลัวไม่ใช่เรื่องผิดแต่ในขณะที่ผู้คนกำลังแชร์ข่าวสารความกลัวและความวิตกกังวลนั้นคนบางกลุ่มกำลังแชร์บางสิ่งบางอย่างที่เหยียดเชื้อชาติและความเกลียดกลัวต่างชาติบุคคลสาธารณะอย่างนายบากบั่นน่าจะรู้ตัวดี ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราต้องการคำขอโทษด้วยวาจาและคำอธิบายจากนายบากบั่นสำหรับคำพูดที่ต่ำต้อยในรายการข่าวครั้งต่อไปของเขา เราเชื่อว่าอย่างน้อยคือสิ่งที่เขาพึงจะทำได้ขอขอบคุณและขอแสดงความนับถือ รายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่า รายการข่าวข้นคนข่าวออกอากาศเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ในช่วงวิเคราะห์สถานการณ์ โดยนายบากบั่นและนายวิรศักดิ์พงษ์อักษร บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงประสิทธิภาพของวัคซีน สกัดการแพร่ระบาด โดยเฉพาะกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า ที่นายบากบั่นใช้คำว่าสายพันธุ์อินเดียที่แพร่รุนแรงและก้าวร้าวมากขึ้น เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อัลฟา เมื่อนายวิรศักดิ์กล่าวว่ามีอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งพี่โอ ซึ่งเป็นชื่อเล่นของนายบากบั่นฟังแล้ว และผู้ชมฟังแล้วน่าจะหนาวและตกใจก็คือว่า อัลฟาเนี่ยผลต่อปอด คือเข้าลงปอดแล้วปอดอักเสบเนี่ยใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วัน พี่โอติดปั๊บ เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะลงปอด นายบากบั่นทำท่ายกมือไหว้พร้อมกับกล่าวว่าสาธุ นายวิรศักดิ์กล่าวว่าแต่เดลต้าอินเดียเนี่ยใช้เวลา สามถึงห้า วันลงปอด นายบากบั่นกล่าวว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเจองูเห่ากับเจอคนอินเดียเขาถึงตีคนอินเดียก่อน เพราะอินเดียติดปุ๊บลงปอดอักเสบ สามถึงห้า วัน สายพันธุ์อังกฤษปาไปเท่าไหร่ เจ็ดถึงสิบ วัน แสดงว่าระยะเวลาในการกัดกินปอดของพวกเราเร็วขึ้น กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ประธานหอการค้าอินเดียไทยส่งหนังสือดังกล่าว ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะหลุดคำซึ่งไม่เหมาะสมในการที่จะไปเหยียดเชื้อชาติ หรือทำให้บุคคลที่ได้เข้ามาอาศัยร่มโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต้องมีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้โดนกระทำ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ